สองเกลอฟาร์มปูนาพร้อมเปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงปูนา ระบบน้ำใสนะ วันนี้อุรยานะครับจะพาไปดูไปชมนะ หลังจากนะที่เรานะได้ไปทำการออกแบบนะเพื่อที่จะสร้างฟาร์มปูนา ระบบน้ำใสนะ เราจะเลี้ยงในกระชัง เราก็ต้องมีการวัดออกแบบพื้นที่ และก็ดีไซน์นะ สร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆนะให้เหมาะสมกับการเลี้ยงปูนากันเลย เริ่มต้นนะครับเราต้องทำการกะวัดพื้นที่ก่อนนะเพื่อที่จะทำการติดตั้งกระชังบกเข้าไป กระชังที่เราใช้นะครับก็จะเป็นกระชังผ้าใบนะแบบนี้นะ แล้วก็โครงสร้างนะเราก็จะทำเป็นเหล็กเลยนะจะได้แข็งแรงแล้วก็แน่นหนานะครับอยู่ได้นานๆ หลังจากนั้นเราก็ต้องติดตั้งแล้วก็วางท่อระบบระบายน้ำให้ดีนะวัดจากจุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายลงไป แล้วเราก็ต้องทำหลังคาคลุมนะครับเป็นสแลนอย่างนี้นะเพื่อป้องกันแสงแดดนะเพราะว่าน้ำจะได้ไม่ร้อนจัดนะ เพราะว่าปูนานะเขาจะต้องอยู่ในบ่อนี้ตลอดทั้งวันกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะระบบน้ำต่างๆนะเราต้องมีการเทส เราต้องมีการทำสปริงเกอร์เพื่อสร้างฝนเทียม เพื่อให้ปูนาเนี่ยนะครับมีการกระตุ้นและก็มีการขยายพันธุ์ที่ดีด้วย วันเปิดฟาร์มนะครับเรามีการอบรมให้ความรู้ฟรีเลยนะ ท่านใดที่สนใจนะ ตามไปกันได้นะครับ ไปที่สถานที่หน้าฟาร์มเลยนะ เรามีการสอนมีการอบรมให้ตั้งแต่เรื่องของการเลี้ยงเรื่องการอนุบาลกันเลย อยากเลี้ยงปูนา อยากมีอาชีพ อยากทำฟาร์มแบบง่ายๆ นะกดติดตามอุรยาไว้นะครับ